สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มาในเจ้าตัว Krytac-Kriss Vector นะครับผมเป็นไฟฟ้านะ ตอนแรกผมว่าจะไม่รับ แต่ผมคิดว่า คือตอนแรกตัวนี้ผมประกาศไม่ได้ประกาศหรอกแต่บอกลูกค้าหลายท่านว่าผมไม่ได้รับซ่อมเพราะว่าผมซ่อมไม่เป็น แต่ด้วยความที่ผมรับซื้อมาแล้ว ผมก็ต้องลองวิจัยนะครับ ลองรื้อลองประถอดประกอบ ลองดูอะไรภายในแบบจริงๆจังๆนะครับ ตอนแรกที่ผมจะไม่รับเพราะว่าผมไป ยืมเพื่อนมารื้อนะครับ แต่ด้วยความเป็นของเพื่อนเนาะเราก็ไม่กล้าถอด เยอะมากนะครับ หรือว่าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็เราไม่สามารถแก้ไขได้เพราะว่าหนึ่งเราต้องเสียตังค์ นะครับ แต่ตัวนี้ผมลองได้วิจัยแล้ว ได้รื้อแล้วนะครับเขาเรียกว่าได้ลองรื้อแล้วนะครับ ผมถึงกล้ามา ขายนะถ้าผมไม่กล้ารื้อ ผมไม่รู้จะขายยังไงครับ เพราะว่าหนึ่งมัน ด้วยอุปกรณ์ภายในมันค่อนข้างจะถอดยากนะ ผมแนะนำใครอย่าไปแกะเล่นนะครับ ประกอบไม่ได้ง่ายนะครับตัวนี้ <laughs> ผมงมอยู่กับวันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่เคยแกะเจ้าตัวนี้มาก่อน เคยแกะแต่เป็นของเพื่อนนะครับ แต่มันไม่ได้แกะลึก เพราะว่าผมกลัวหนึ่งเลยประกอบผิดพลาด แล้วก็เคยประกอบผิดพลาดแหละ แล้วก็ต้องส่งให้ช่างที่รู้จักกันเขาประกอบให้ นะครับ ผมก็เลยไม่กล้าแกะเยอะ แต่ตัวนี้ผมลองเทสแล้วแกะแล้วประกอบแล้ว จนมันเป็นปกติ โอเคทำให้รู้ว่ามันก็ไม่ได้ยากมากสำหรับสายช่างนะ ถ้าใครจะไปแกะเองผมว่าไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าสำหรับช่างมันก็ถือว่ายาก แต่สำหรับคนที่ไม่เคยแกะเลยเนี่ย มันจะยากเข้าไปอีกนะครับ อย่าหาแกะนะ ผมบอกราคาตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย <coughs> ขอโทษ ตัวนี้ราคา 9,000 บาทนะครับ พร้อมเล่นนะ มีแก๊สลูก ไม่ใช่แก๊สขอโทษ แบตที่ชาร์จ ลูก1ถุง speed load 1อันนะครับ ตัวนี้เป็น mag stand นะครับ มันจุได้ประมาณ 150 นัด นะ มันเลยต้องใช้ speed load นะครับผม โอเค มาเปิดกล่องกันนะครับ มา ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนมุมแป๊บ โอเค เปลี่ยนมุมได้เท่านี้เพราะกดมากกว่านี้มันลึกเกินครับ อันนี้คือภายในกล่องนะครับ คู่มือยังอยู่ครบนะครับ คู่มือสติกเกอร์เขายังอยู่นะ เห็นไหม คู่มืออะไรต่างๆเขายังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งราคาก็แอบแรงอยู่นะ <laughs> นะเนี่ยคู่มืออะไรอยู่ครบนะครับ แล้วก็มีตัวปืน magazine ในกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ มาดูตัวปืนกัน นะครับ ขออนุญาตวางก่อน วางให้มัน โอเคเข้าที่เข้าทางละ มันกว้างมันคว่ำนะครับ มาดูตัวปืนกันก่อนเลย ศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยไม่ใช่ของเดิมนะครับ ไม่ใช่ของเดิมนะ ของเดิมผมไม่แน่ใจเป็นของรุ่นอะไรนะครับ ที่ติดปืนมาไม่ใช่แบบนี้ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ของเดิมมัน แต่ผมก็จำชื่อรุ่นศูนย์หน้าหลังไม่ได้อีกนะครับผมเพราะว่าของผมขายแต่มือสองนะครับ ของมันก็ปะปะปนปนกันไป นะครับ บางชิ้นผมก็จำรุ่นไม่ได้แล้วนะครับ ได้มานานนะครับ วิธีการใช้ศูนย์หน้าศูนย์หลังก่อนเลยนะครับ กดตรงนี้ กดตัวนี้ นี่ เวลาเราจะตั้งซ้ายขวานะครับ มันจะมีตรงนี้ให้เราตั้งนะครับ ส่วนนี้ตั้งขึ้นลง ก็มีให้ตั้งเหมือนกัน แต่ต้องเป็นตัวจุ๊บบิดนะครับผม แล้วก็ในกล่องก็จะมีแค่นี้ครับ มีแค่แม็กกับตัวปืนนะครับผม อันนี้โลโก้ยังอยู่นะ ผมก็แยกออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันเกะกะ ตัวนี้ใครได้ไปก็คุ้มอยู่นะ แต่สภาพมันอาจจะมีรอยตามการใช้งานมาบ้างเล็กน้อย นะครับ มันก็ไม่ได้ใหม่มากเนาะ ก็เป็นมือสองนะครับ โอเค ตรงนี้มีรอยตามการใช้งานนะครับ ก็จะมีเห็นไหมมันจะมีรอยถลอกตรงนี้ นะครับกับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นิดหน่อยเป็นรอยลอกของสีนะครับ ก็ถือว่าตามการใช้งาน นะครับ วิธีการตั้ง hop เจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ดึงฝั่งนี้นะครับ มันเป็นตัวดึงให้ เนี่ย ดึงปุ๊บ มันจะเปิด เห็นไหมตั้ง hop ด้านใน นะครับ ตั้ง hop ด้านใน แล้วเวลาเราจะปิดช่องปิด hop เราก็ดึงนี้ลงมา แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ ระบบ safe จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ safe อันนี้คือปลด safe แล้วตัวนี้คือปรับโหมดเป็นยิง semi burst mode แล้วก็เป็น auto นะครับ ง่ายๆคือท่านสามารถแล้วแต่เราจะชอบเลยว่าจะปรับยิงแบบไหน นะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็สวยนะ แล้วก็ตัวเนี้ย วิธีการพับท้ายนะครับ กดตัวนี้ ปึ๊บ กดปึ๊บ แหมไม่ถนัดข้างซ้ายไม่ใช่ข้างขวานิ้วโป้งกดนะครับ กดตัวนี้ลงแล้วก็บิด แล้วก็ตบมันเข้าไป ปึ๊บมันก็เข้าล็อกแล้ว ถ้าใครท่านใดเคยเล่นเกม PB หรือ Point Blank ท่านจะเห็นว่าเขาถือ2กระบอก น้ำหนักเนี่ยผมให้ประมาณสัก2 โลนะ ประมาณ2 โลกว่าเกือบ3ถ้าใส่แบตใส่ลูกด้วยผมว่าน่าจะประมาณ3นะครับด้วยวัสดุมันเป็นโลหะนะครับ บางชิ้นก็เป็น ผมว่าน่าจะเป็นไนลอนนะ แต่ว่าน้ำหนักมันก็กำลังดีนะผมว่า นะครับหนัก ถ้าถือมือเดียวอ่ะก็ถือได้นะ แต่ถ้าใครไม่เคยถืออะไรมือเดียวหนักๆเนี่ย ผมว่าก็เอาเรื่องอยู่ นะครับ เพราะว่ามันถามว่ามันหนักไหมมันหนักพอสมควรนะครับ หนักพอสมควรนะถือมือเดียวก็เนี่ยถือสักพักผมก็เริ่มสั่นแหละ หนักอยู่นะหนักอยู่นะไม่พูดเล่นไปนะครับ น้ำหนักมันเยอะ <laughs> โอเค ผมลืมหยิบคู่มือให้ดูไหนๆก็มีที่วางแล้วหยิบคู่มือให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง แต่ตัวนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงมือหนึ่งที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ครบ นะครับผมสติกเกอร์ก็มีนี่ อันนี้นะอันนี้เป็นคำเตือน นะครับ ตัวนี้เป็นคู่มือ ของ Krytac หรือเปล่าอ่านถูกนะน่าจะ Krytac นะ บอกก่อนว่าผมไม่เชี่ยวเรื่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ ผมมาใช้ Google แปลภาษาในการอ่านอยู่เลย นะ นี่ก็คือเป็นวิธีการใช้งานต่างๆนะครับแต่ก็แล้วผมจะสอนวิธีการใช้งานในคลิปนี้ ไปด้วยเลยนะครับเพื่อที่หลายๆท่านจะได้เข้าใจกัน ง่ายๆนะครับ นะครับแล้วก็มีพวก part อะไรต่างๆที่อยู่หน้าหลัง นะครับบอกเลยว่าระบบเจ้าตัวเนี้ยมันไม่เหมือนใครเสื้อเกียร์ผมเลยบอกว่ามันยากนี่คือ part อะไรของเสื้อเกียร์ เสื้อเกียร์มันเป็นตัว L นะครับผมบอกเลยว่ายากมากนะถ้าเป็นช่างเนี่ย ผมแบบตัวเนี้ยผมเคยแกะเนี่ยถือว่าเป็นรอบที่2แต่รอบนี้คือแกะจากปืนที่ผมลูกค้ามาขายผมเลยมั่นใจว่าถ้ามันเสียหายผมยอมจ่าย นะครับแต่ถ้าเป็นปืนเพื่อนผมก็บอกแรกผมก็ต้องจ่ายแต่จ่ายในฐานะที่ ถามว่าเป็นค่าครูไหมมันก็เป็นค่าครูนะครับถามว่ามันก็ไม่คุ้มกับการที่ทำปืนของคนละของเพื่อนผมเสียหายแล้วกันผมเลยเลือกที่จะ ไม่รับนะตอนแรกนะทีนี้ผมบอกไปแต่ตอนนี้ผมพอลองดูแล้ว มันก็ยากนะแต่ก็ไม่ได้ยากมากเพราะว่าหนึ่งมัน pattern มันจะคล้ายๆเจ้าพวก M4 แต่แค่เสื้อเกียร์มันคนละองศาแล้วเวลาประกอบมันจะยากหน่อยนะครับ ใครที่เล่นบีบีกันและอยากรื้อผมยอมบอกว่าไฟฟ้าเนี่ยงานหยาบถ้ารื้อแล้วประกอบไม่ได้ส่งช่างนะครับหรืออันนี้คืออย่ารื้อนะครับ ถ้าเป็นปืนแก๊สเนี่ยส่วนประกอบมันน้อยกว่า นะครับแนะนำว่าซื้อปืนแก๊สมาแล้วลองถอดเล็กน้อยๆนั้นน่าจะสนุกกว่านะครับจะได้ไม่เสียหายเยอะ นะแล้วก็มีสติกเกอร์ นะครับ Krytac นะครับผม นะครับ ตัวนี้โอ้โหแม่เปรียบเทียบมันก็คือมือหนึ่งดีๆนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมาครบเลย นะ ทั้งคู่มือทั้งสติกเกอร์อะไร ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราดูตัวปืนโดยละเอียดไปแล้วครับแล้วก็แจ้งตำหนิไปแล้วคือเรื่องสีอย่างเดียว นะครับก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับมีแค่เรื่องสีถลอกตรงที่มันเป็นงานที่เป็นโลหะนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็นี่เขาสกรีนลาย เห็นไหมด้านใน นะครับ เขียนว่าอะไรวะ Kriss USA AV Caliber .45 นะครับ Kriss Super Vector SMG ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เป็นแจ้งประเทศผู้ผลิตนะครับแล้วขนาดกระสุน ฝั่งนี้เป็นแจ้ง ชื่อรุ่นนะครับ Kriss Vector นะ Kriss Super Vector SMG นะครับแล้วมีตาสัญลักษณ์ของเขาตรงนี้ body นะครับมาดูวิธีการใส่แบตนะครับวิธีการใส่แบตเจ้าตัวเนี้ย มันก็จะแอบ เรื่องท้ายเนี่ยดึงแล้วก็ตบได้เลยปกตินะครับ <coughs> แหมคันคอเหลือเกินวันนี้ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับสายหูหิ้วเห็นไหม นะครับสายหูหิ้วติดกับพวกสาย ด้านหลังเป็น1จุดนะครับก็คือถ้าติดคือจะห้อยอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะด้วยความที่มันตัวเล็ก แต่น้ำหนักไม่เล็กนะจ๊ะ นะครับวิธีการใส่แบตนะครับ วิธีการใส่แบตเจ้าตัวนี้จะใส่ตรงตูดตรงนี้เราก็เอากดแล้วก็ดึงออกมานะครับ เนี่ยกดตัวนี้นะครับกดตัวนี้ แล้วก็ดึงออกมา แค่นี้เองนะครับอันนี้คือสายแบตเตอรี่สั้นนิดเดียวนะครับ อันนี้คือแบตนะครับ แล้วก็เสียบมันลงไป แต่ตัวนี้ต้องจัดสายไฟดีๆนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ความยาวของแบตกับสายแบตเนี่ยมันจะ ไม่ใช่สิความยาวของสายไฟ ที่ตัวแบตมันจะยาวนะครับต้องเสียบแล้วก็ เก็บสายไฟให้ดีนะไม่งั้นสายไฟอาจจะหักได้แล้วมันจะทำให้ เขาเรียกว่าระบบยิงเรา ไม่ดีนะครับ อาจจะสายไฟหักหรือว่าสายไฟอาจจะมีปัญหาทางที่ดี ไม่ทางที่ดีหรอก ถ้าท่านใดซื้อกับผมไปเรื่องสายไฟ เดี๋ยวผมตัดเจ้าตัวสายไฟไอ้แบตเนี่ยให้มันสั้นลงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นสายยาวเนี่ยมันจะเก็บยากเนี่ย อันนี้คือผมต้องเบียดสายไฟสายชาร์จผมเองนะ ของผมเองไม่เป็นไรหรอกแต่ของลูกค้าเนี่ยผมต้องตัดให้มันสั้นเพื่อที่จะเสียบได้ง่ายและเก็บสายไฟได้ง่ายนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาตามมาคือสายไฟหักสายไฟขาด ปืนช็อตพังลามผมบอกเลยว่าเสียหายครับ ผมจะตัดความเสียหายนั่นคือผมจะตัดสายไฟของสายชาร์จออกไอ้ของแบตออกนะครับจะได้ลูกค้าได้ไม่ต้องแบบอารมณ์เสียนะครับแบตพังเพราะแบตลูกนึงก็400-500ละมันก็ไม่คุ้มตังค์นะครับที่มันจะเสียหายนะ โอเคเดี๋ยวเราใส่ลูกนะครับอันนี้คือแม็กสแตนนะครับ แม็กก็ถือว่ายังสภาพก็มีการตามการใช้งานบ้างนะครับแต่ก็ยังใหม่นะครับเป็นแม็กสแตนนะ มีโหลดลูกไปเลยนะครับ โอเค เอ้ยชุบลูกหล่นลูกหล่น นี่ผมก็ใส่ นี่ผมใส่ลูกแล้วนะครับเรียบร้อยนะ ต่อมา เรามาวัดความแรงนะครับอันนี้ก็ใส่แม็กมาได้เลย ปุ๊บจะเป็นแม็กยาว นะครับ แล้วก็ปลด safe ปุ๊บอันนี้อยู่ที่ semi นะครับปลด safe แล้วอันนี้อยู่ที่ semi ผมลองยิง semi นะครับ ปลด safe ลงล่าง safe อยู่ด้านบนปลด safe ลงล่างผมก็ สับสนนะครับ ไกลตื้นมากนะครับระวังนะ safe ไว้ก่อน นะครับ ดูความแรงนะครับว่ามันจะได้เท่าไหร่ นะ ขออนุญาตพับท้ายนะครับเพราะมันเกะกะ อันไหนที่หดได้ยืดได้ผมเอาหมดแหละเพราะเอาตามถนัดผมอะ <laughs> Save นะครับ ไม่ถนัดจริงๆแหละ ขออนุญาตตั้งตัว วัดความแรงนิดนึงนะฮะ มันก็หนักอยู่นะปืนนะ334 341 335 334ถือว่าไม่แรงมากลงสนามได้นะครับ ลงสนามได้เลยผมว่าโอเคนะ ความแรงขนาดนี้ กำลังดีนะครับและอย่างคือ ลงสนามได้และด้วยความที่ SMG มันสามารถลงสนามที่เรียกว่าสนาม CQB นะครับท่านสามารถหดเหลือแค่นี้เราวิ่งลูดได้เลยถ้าปรับเป็นออโต้นะครับว่าโคตรโกงกันได้เลยแบบนี้เนี่ยตัวเล็กๆเล็กๆน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยนะตัวนี้ นะ โอเคไปดูความแม่นยำกันดีกว่า โอเคครับดูความแม่นยำเจ้าตัวคิดกันนะครับ ระยะ10 เมตรเนาะ ก็สบายๆสำหรับพวกปืนพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะท่อมันยาวนะครับท่อมันยาวถึงนี่เลย นะครับมันก็จะ feel เดียวกับ ท่อมันจะยาวมันจะสั้นกว่า CQB เล็กน้อยนะครับ F4 นะครับแต่ไม่ได้สั้นมาก โอเค ปรับไปที่กด save นะครับอันนี้อยู่ที่ semi นะครับ ถือว่า พอได้เพราะระยะมันใกล้ นะครับเมื่อกี้ semi ไปแล้ว ต่อไปก็เป็น burst mode นะครับ ปึ๊บแบบนี้นะ ผมน่าใส่ลูกน้อยไปเปล่าไม่รู้วิธีการปลดแม็กก็เหมือนแม็กปืนสั้น นี่ปลดตรงนี้นะครับ ปึ๊บมันจะมีลูกไหลออกมานะครับแล้วก็ ทำเหมือน M4 เลยเดี๋ยวขออนุญาต ไป โหลดลูกเพิ่มนะครับ โอเคโหลดลูกเพิ่มแล้วนะครับผมขอ burst mode สักหน่อยนะ ไม่ใช้ได้ต่อไปเป็น auto นะครับแล้วก็ปรับ แบบนี้เลยนะครับ โห ผมใส่ลูกน้อยไปจริงแหละนะครับมันก็เลย ได้เท่านี้นะครับ <laughs> ส่วน accessory อะไรตรงเนี้ยจริงๆถ้าเป็นตัวพวกแก๊สอ่ะมันมีแก๊สนะราคาโคตรโหดเลย นะครับบอกราคามือหนึ่งผมว่าโหดมากถ้าเป็นแก๊สอันนี้ไฟฟ้าก็ถือว่าโหดอยู่นะครับมือหนึ่งอ่ะตัวนี้จริงๆมันเป็นตัวปลดโบว์ของแก๊สนะครับแต่นี้มันเป็นตัวใส่หลอกมาก็เอาไว้เท่ๆให้มันครบองค์ประกอบของคริสนะครับคริสนะครับ นะโอเค เล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกปลดแม็กออกก่อน มันจะมีลูกเหลือประมาณ3นัดนะครับ แล้วเราก็ ปรับไปที่ semi แล้วก็ลั่นไก safe ในการเผื่อลูกคาอยู่นะครับ พอเราลั่นไกเสร็จแล้วปุ๊บดับต่อไป เดี๋ยวขออนุญาต ไปวางอุปกรณ์แป๊บ โอเค พอถอดแม็กแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการถอดแบตนะครับ ถอดแบตโดยวิธีการ เห็นไหม กดปุ๊บดึงออกมา เห็นไหมว่าสายมันงอนะครับ อันนี้ผมยัดเข้าไปนะ อันนี้เป็นแบตผมเองไม่ต้องห่วงครับผมคุณไม่ได้แบตนี้แน่นอนเป็นแบตใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นแบตใหม่ของผมเหมือนกัน <laughs> แบตเก่าผมสายเปื่อยไปแล้วครับ ใช้มานานมาก นะครับ อันนี้แบตใหม่ แล้วก็ถอดมาได้เลย แค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเป็นแบตที่ลูกค้าซื้อไปแบตที่ผมแถมเนี่ย ลูกค้าซื้อปุ๊บผมจะตัดสายให้มันสั้นนะครับ สั้นประมาณนี้ เนี่ยต้องดูนิ้วโป้งผมชี้เนี่ย เพราะว่าอันนี้ยาวเกินไปเราต้องยัดมันนะครับ มันซึ่งอันตรายต่อสายไฟในอนาคตมันอาจจะขาดปริ หรือบิดนะครับ เลยต้องตัดให้มันสั้นเพื่อที่จะใส่เจ้าตัวนี้ได้ นะครับ อ่ะ พอเราอันนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดตูด ปุ๊บแล้วท่านจะไปแขวนโชว์ก็แขวนได้เลยนะครับ วิธีการเก็บเจ้าตัวนี้ก็พับมันลงไป พับมันลงไป ให้มันดังคลิกนะครับแค่นั้นเอง นะโอเคไหมก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ปิดช่องคัดปอกตัวเนี้ยเราก็กดปิด ไม่รู้ผมบอกไปยังนะ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใดสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ @bkairsoft นะครับผม ก็ประมาณนี้หรือว่ากดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิป นะครับกดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปแล้วก็ add ไลน์ add เฟซมามีลิงก์มานะครับมีลิงก์นะครับพักหลังผมก็ลืมแปะลิงก์ใต้คอมเมนต์เพราะว่า งานผมเยอะ <laughs> ซ่อมเยอะนะครับมันก็เยอะพอสมควรนะไม่ได้เยอะมากแต่ก็พยายามเคลียร์งานอยู่นะครับก็ถ้าผมตอบช้าหรืออะไรก็จำเป็นได้ก็คือโทรมานะครับผมโอเคครับประมาณนี้ขอบคุณครับ